แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมต้อมนะครับ เรืออากาศตรี Pairat Janpum นะครับ ก่อนหน้านี้ก็รับราชการทหารอากาศครับ เอ่อ เริ่มทำธุรกิจตอนเป็นนักเรียนในเรืออากาศปีที่สามครับ ก็ตอนนั้นก็กำลังฝึกบินอยู่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเป็นนักบินแบบเรื่อง Top Gun ใช่ไหม ใครดู Top Gun มาแล้วบ้างครับ Top Gun Maverick นะครับ สมัย สามสิบ ปีที่แล้วก็เป็นภาคหนึ่งครับ รอบนี้เป็นภาคที่สองนะฮะ ก็โหได้แรงบันดาลใจมากเลยจากการดูทีวีเรื่องนี้ว่าจะเป็นนักบินกับเขาซะแล้วครับ แต่พอเอาไปเอามาครับ โชคชะตาฟ้าลิขิตนะฮะ มาเจอธุรกิจ ยูไลฟ์นะครับ จนสุดท้ายคือไม่เอาแล้วเว้ยนักบินนะฮะ ไม่เอา <laughs> ใช่ พ่อรวยสอนลูก รุ่นพ่อรวยสอนถูกต้องครับ พ่อรวยสอนลูก คือแทนที่จะดูหนัง Top Gun ครับ ก็ดูมาแล้ว แต่ไปเจอหนังสือพ่อรวยสอนลูก เจอธุรกิจ ยูไลฟ์ครับ ก็เลยไม่เอาแล้วฮะนักบินนะฮะ ก็เป็นนักธุรกิจ ยูไลฟ์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ลาออกมา full time กับ ยูไลฟ์ นะครับ จ่ายทุนไป เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทแล้วครับ ก็แล้วก็เมื่อวัน อ่า เมื่อ เมื่อวานซืนที่ผ่านมาก็จ่ายทุน อ่า จ่ายค่าลาออกไปหมดเรียบร้อยแล้ว เป็นไทยกับกองทัพแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ผมต่อจาก part ที่ผ่านที่พูดมาเมื่อกี้ครับ คือ อ่า ถ้าเกิดเขากินทุกวันแบบนี้ครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเขากินทุกวันแล้วมันดีนะฮะ การที่เขากินทุกวันแบบนั้นตื่นเช้ามากิน ตอนบ่ายกินคอลลาเจนแบบนี้ครับ มันทำให้ผิวเขาสวยใช่ไหม มันทำให้ อ่า ทำให้ อ่า สุขภาพเขาดีใช่ไหม มากกว่านั้นคือมันเกิดนิสัยในการกินครับ ของใกล้หมดปุ๊บ มันไม่มีในมือเขา มันไม่มีในบ้านเขา เขาจะกดสั่งที่เราทันทีฮะ เขาจะสั่งที่เรา เขาจะหาโปรโมชั่นที นั่นคือเราสร้างนิสัยความสวย ความสุขภาพดีให้กับลูกค้า นิสัยการกินคอลลาเจนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นครับ ท่านรอรับได้เลยเดือนหน้าคุณต้อมขา คอลลาเจนมีโปรไหมคะ คุณยาครับ คอลลาเจนมีโปรไหม ดาบเต้ยครับ มีโปรไหมคอลลาเจน มันจะทำให้เขาเองอ่ะสั่งท่านทุกเดือน ทุกเดือน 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 ทุกเดือนแบบนี้ ยอดท่านก็จะเสถียรไปทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือนแบบนี้ อัตโนมัติครับ มันทำให้ passive income ในองค์กรท่านเกิดง่ายๆเลย นี่คือทำไมผมถึงเลือกเสริมอาหารเป็นกลยุทธ์หลักๆในการที่จะเอามาทำตลาดครับนะ อันนี้เหตุผลเดียวเหตุผลแรกเลยนะ เพราะอะไร ผมอ่ะ ผมอ่ะ <laughs> ผมนะงื้อตาละลองตองแต่งไม่ใช่นะฮะ นี่ดู TikTok มากเกินไปแล้วนะฮะ อันนี้ อ่ะ ผมอ่ะ คือเริ่มทำ เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่สมัยพี่เดี่ยว ผมจำได้ครับ ผมลงมือสมัครตั้งแต่พี่เดี่ยวรายได้เดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไปหลายแสนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่นักเรียน ตั้งแต่พี่เดี่ยวยังสมัยหน้าละอ่อน อู้ เด็กมากครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าพี่เดี่ยวเป็นพระเอกลิเกนะครับ เพราะว่าหน้าเด็กมากนะฮะ สมัยก่อน ผมสมัครตอนนู้นแล้วผมเริ่มทำเป็น เครื่องสำอางที่เป็นตัวทานะฮะเป็นตัวทาแล้วเป็นตัวทาเนี่ยแนะนำดีไหมดีครับและแนะนำเก่งด้วยเพราะผมก็ศึกษาสินค้าผมชอบขายผมชอบขายมากทีแรกตอนเข้ามาแบบเกลียดการขายมากเลยนะโอ้ไม่ชอบอายเพื่อนแต่พอเอาเข้าจริงสินค้ามันดีอะชอบขายมากครับเจออย่าเจอลูกค้านะเจอลูกค้านี่โอ้ยเหมือนแม่ยกอะเจอลูกค้าเหมือนแม่ยกครับ แนะนำทีเป็นหมื่นๆได้เหมือนกันแต่อย่างหนึ่งคือว่าเอ๊ะกว่าจะแนะนำแล้วหมดทีนึงเนี่ย ต้องยอมรับนะท่านนะเครื่องสำอางเนี่ยบางครั้งก็ขี้เกียจก็ไม่ทาเหมือนกันนะเหนื่อยมากนี่ก็ไม่เอาแล้วกูไม่อาบน้ำแล้วนะครับนอนไม่ทาเครื่องสำอางด้วยดังนั้นคือหลายๆครั้งคือมันทำให้กว่าจะเจอกันอีกที สามสี่ เดือนห้าเดือนหกเดือนครับหรือแม้แต่ลูกค้าเราเนี่ยเขาไปเจออะไรที่เป็นเครื่องสำอางที่เป็นครีมครีมทาทาในห้างแบบนี้หรือแม้ร้านเขามาขายให้เขาก็อยากลองใช่ไหมพออยากลองเสร็จแล้วก็ไปใช้ยี่ห้ออื่นกว่าจะหมดกว่าจะเจอกันอีกทีก็ปีหนึ่งพอดีแบบนี้ครับมันก็ไม่ได้บอกว่าอะไรดีไม่ดีนะท่านก็สมควรจะแนะนำให้เขาได้ใช้ของเราทุกชิ้นครับแต่เนื่องจากว่ามันกว่าจะหมด สามสี่ เดือนหรือห้าเดือนแบบนี้ครับมันก็ไม่ง่ายใช่ไหมฮะ ก็โอเคดังนั้นหลังๆก็เลยใช้กลยุทธ์ในการกลยุทธ์หลักในการทำก็คือเสริมอาหารหลักๆนี่เลยครับแล้วก็ค่อยแนะนำตัวยาสีฟันเอยตัวสกินมูนอะไรพวกนี้ตามเข้าไปบ้านทีหลังนะครับอ่ะทีนี้แล้วต้อมมาเจอเสริมอาหารต้อมตัดสินใจเสริมอาหารได้ยังไงครับทีแรกก็ผมก็ เริ่มต้นทำทาแบบที่ท่านใช่ไหมทาแบบที่ที่เล่าให้ฟังนะครับตอนตัวทาตัวทาทั้งตัว Absolute Right เอช เอส ครับ Homeostasis สมัยนู้นนะครับอ่าอะไรกันเซรั่มของอ่าอ่า Advanced Brightening Serum ครับมันชื่อสมัยก่อนซึ่งมันดีมากเลยนะฮะทาแล้วก็จุดด่างดำนี่หายเร็วมากหน้าใสเร็วมากครับแต่ว่าต้องยอมรับนะเวลาหน้าใสแล้วจุดด่างดำเราก็จะใสขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้าเราใสขึ้นครับดังนั้นหลังๆผมก็เลยรู้แล้วอ๋อต้องทาเฉพาะจุดด่างดำก่อนพอจุดดำมันหายเสร็จแล้วค่อยทาทั้งหน้าทาทั้งหน้าแล้วมันจะใสทั้งหน้าครับอันนี้หนึ่งเทคนิคแนะนำนะทีแรกเข้ามาเป็นแบบนี้เลยครับอ่าผมส่งส่งตัวอย่างให้ผมดูนะ ก็เข้ามาก็ประมาณนี้ครับต้อมนะครับเรืออากาศตรี Pairat Janpum เมื่อสมัยตายังไม่สั้นนะฮะอ่านหนังสือเยอะไปสายตาเริ่มสั้นนะก็เลยเริ่มใส่แว่นสมัยก่อนครับอ่าไม่มีแว่นเป็นเด็กละอ่อนอายุยี่สิบสองขวบครึ่งครับเข้ามาทำธุรกิจกับ ยูไลฟ์ ครับก็ชุดนี้เลยตอนนั้นก็ซ้อมวิ่งครับแล้วก็กำลังฝึกเพื่อเตรียมตัวเป็นนักบินแบบท็อปกันนะฮะสมัยก่อนนะฮะก็เราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองใช่ไหมครับกันแดดก็ทามั่งก็ทานี่แหละก็ทานี่แหละแต่กันแดดมันเอาไม่อยู่เพราะเราฝึกกันแดดตลอดเสริมอาหารก็ไม่กินครับทาอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะเพราะว่าร่างกายมันเอาไปไปทำอย่างอื่นให้ร่างกายหมดแล้วแบบนี้ครับมันก็ไม่สามารถทำให้ผิวใสเหมือนทุกวันนี้ได้ครับหลังจากนั้นก็มารู้จัก ยูไลฟ์ ใช่ไหมครับคนที่เชียร์ผมให้ใช้คอลลาเจนจริงๆคนที่แบบมีผลมากๆอ่ะในการที่จะตัดให้ผมตัดสินใจในการทำธุรกิจนะครับ คุณติ๊กปารณีนะฮะผมบอกเลย <laughs> เป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ผมนะผมคิดว่าหลายคนก็โดนเชียร์จากคุณติ๊กปารณีเหมือนกัน เขาพูดในห้องบ่อยๆครับเขาบอกว่ากินคอลลาเจนนะคะอยากอยากเป็นเซตที่เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเนี่ยหัวชื่อหัวข้อเลยนะอยากมีเซตที่เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิอยากเป็นคนที่มีรายได้หลักแสนอยากมียอดธุรกิจเสถียรตลอดเพราะว่ามันกินหมดทุกเดือนนี่เลยค่ะคอลลาเจนค่ะถ้ากินสองถ้าไอ้ถ้ากินสามกล่องถ้าไม่กินสามกล่องไม่ต้องกินโอ้เราก็แบบสไตล์คนไทยดีไทยไอเราเฮ้ยเฮ้อเหรอไม่กินสามกล่องไม่ต้องกินเหรอเอางั้นเลยเหรอได้ครับพี่เดี๋ยวไปหามาครับขอตังค์แม่ฮะตอนนั้นเงินเดือน สามพัน แม่ครับขอเงินเริ่มต้นธุรกิจนะครับขอตังค์แม่มา สองหมื่นหนึ่งพัน ครับจัดเซตเจ็ดวันสวยครับผมก็อยากหล่อกับเขามั่งนะอยากทำธุรกิจยอมรับเลยเริ่มต้นทำอายุยี่สิบสองไม่มีตังค์เนี่ยขอตังค์แม่ฮะ สองหมื่น กว่าบาทครับก็เริ่มกินเริ่มใช้ครับมาเริ่มกินเริ่มใช้แล้วคอลลาเจนฮะคอลลาเจนสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นซองเหมือนที่ทุกเรากินทุกวันนี้นะครับคอลลาเจนสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นถุงใหญ่อะท่านสังเกตที่มือผมสิถุงหนึ่งอันนึงถือถุงใช่ไหมอันนึงถืออ่าถือถือช้อนฮะซัดไปเลยฮะในอ่าในสาดเข้าไปสาดซดมาซื้อแต่ผมสาดไม่ได้ฮะเพราะผมต้องกินตามปริมาณนะเพราะผมงบจำกัดไงก็ต้องกินตามปริมาณเช้ากินเที่ยงกินเย็นกินเช้ากินเย็นกินเช้ากินเย็นกินแบบนี้ครับก็ผสมในอ่าไอ้ซุกี้ไปผสมในก๋วยเตี๋ยวไปผสมในกาแฟไปแบบนี้ครับก็อ่ะจัดงบประมาณกั้นใจซื้อครับอยากทำธุรกิจอยากรวยนี่อยากสำเร็จนี่เขาบอกว่าใช้สินค้าสำเร็จเราก็สำเร็จก็ได้ครับ ทีนี้ด้วยความที่มันแบบเป็นคอลลาเจนแบบถุงใหญ่แบบนั้นนะพี่ๆครับมันก็เลยทำให้แบบโอ้โหมันลำบากมากเลยนะชีวิตอ่ะมันเพราะอะไรเหรอ เวลามันหกทีนึงอ่ะมันเต็มกระเป๋าอ่ะมันเหนียวอ่ะ <laughs> กระเป๋ามันเหนียวกระเป๋านี่สมัยก่อนนะผมกับแฟนนี่ทะเลาะกันมันจะอะไรเนี่ยเอามาฝากกระเป๋าเราทำไมนี่มันหกทีนึงเนี่ยกระเป๋าเรามันกระเป๋าเขาแพงใช่ไหมกระเป๋ากระเป๋าเขาหลักหมื่นใช่ไหมเป็นหมื่นๆผมก็เพิ่งรู้นะกระเป๋าผู้หญิงเป็นหลักหมื่นเป็นแสนเนี่ยเวลาคอลลาเจนหกทีนึงโมโหมากเลยนะเพราะมันเหนียวฮะก็กินครับตั้งใจกินครับตั้งใจกินก็โอ้สามวันสี่วันเพื่อนทักนะต้อมมึงทำอะไรมาวะ ต้อมมึงกินอะไรมาวะเห็นมึงกินอยู่ต้อมมึงกินอะไรกับกาแฟตอนเช้าเนี่ยครับในเพื่อนในกองร้อยนะอ๋อกูกินคอลลาเจนเออหน้ามึงดีขึ้นเนอะรูขุมขนมึงดีขึ้นเนาะผิวมึงใสขึ้นเนาะแบบนี้ครับเพื่อนทักคนแรกแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเพื่อนสนิทกันนะนะว่ามึงก้อนนะให้เวลดันเพื่อนป่ะนะครับพอมันทักเยอะขึ้นเยอะขึ้นเออว่ะผิวมึงใสจริงว่ะต้อมผิวมึงดีจริงเนาะผิวมึงดีขึ้นเนาะแล้วเวลากินอ่ะผมไม่ได้กินแบบ ซ่อนแอบกินนะไม่ใช่แอบแซบกินนะฮะเวลาผมกินนะเวลาผมกินทีเนี่ยโลกตะลึงนะฮะแบบก่อนจะกินก็เขย่าซองคอลลาเจนดังๆหน่อยแค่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 เข้าใจไหมฮะเอาซองไอ้สีเทาๆอ่ะมาเขย่าแรงๆแค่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 จนมึงต้องมองทั้งโต๊ะก่อนอ่ะก่อนกูจะกินอ่ะมันมีพิธีการกินอยู่ <laughs> นะฮะเหมือนกันครับเหมือนกันทุกท่านบอกเลยนะฮะท่านอย่าแอบกินอย่างเดียวนะครับเอามากี่ไปที่ทำงานเนี่ยเอาคอลลาเจนไปที่ทำงานที่เป็นซองๆอ่ะทำยังก็ได้เรียกร้องความสนใจก่อนจะกินนะครับ มันมีต้นทุนนะซองหนึ่งมันแปดสิบบาทมากิซองหนึ่งมันห้าสิบบาทเนี่ยมันมีต้นทุนดังนั้นครับก่อนจะทำอะไรท่านต้องประกาศให้โลกรู้หน่อยก่อนจะกินเนี่ยเทคนิคคือว่าอ้าวเขย่าหน่อยแค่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 ต้อมมึงกินอะไรวะอ่าแค่นั้นพอใจแล้วต้องมีคนบอกก่อนต้องมีคนถามก่อนเพื่ออะไรเพื่อยอดขายไงท่านเพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อกูกินคอลลาเจนนะอ๋อกูกินเพอร์เฟกนะอ๋อกูกินมากินะครับ มึงเขย่าอะไรต้อมอ๋อเขย่าให้มันเข้ากันก่อนนิดนึงอ่ะทั้งที่มันก็ไม่ต้องเข้ากันอ่ะเข้าใจไหมแต่เหตุผลคือว่าเขาต้องรู้ว่าเรากินคอลลาเจนไปกับเพื่อนไปนั่งกับใครก็ตามต้องมองเราก่อนเพราะอะไรเราจะกินแล้วนะคล้ายๆอะไรรู้ไหมครับคล้ายๆสิ่งที่ท่านกำลังถ่ายรูปลง Facebook อะครับแค่นั้นเองอ่าคนละแอบนะฮะแอบกิน <laughs> แอบแซบนะไม่ใช่นะความหมายคนละแบบนะครับอ่าทีนี้ก็กินต่อครับแหมที่แรกนึกว่าจะบรรยายอะไรวะสามสิบนาทีเรื่องเดิมมันจะสนุกตรงไหนแต่มันเริ่มสนุกอะเลือกเครื่องเลือกเครื่องเริ่มติดแล้วนะฮะขอบคุณยี่สิบแปดคนนะครับอ่ะกินต่อฮะกินต่อก๋วยเตี๋ยวก็กินครับมันก็เริ่มพยายามนิดนึงนะท่านก็เห็นว่าผิวผมก็ประมาณนี้แหละเห็นจุดด่างดำไหมครับอ่าเห็นหนวดไหมครับอ่าเห็นผิวเข้มๆไหมครับนี่ครับเป็นคนหล่อเข้มนะฮะหล่อเข้มคือไม่ใช่แบบทำหน้าเข้มนะครับหล่อผิวเข้มนะฮะก็เริ่มกินครับแต่ก็เราก็ตั้งใจกินเพราะว่า อยากรวยอ่ะอยากสำเร็จอ่ะไม่ได้อยากรอหรอกแต่อยากสำเร็จอ่ะเขาบอกให้กินคอลลาเจนแล้วอ่ะกินแล้วมันจะรวยกินแล้วมันรวยกูกินก็ได้วะนะครับก็กินฮะตั้งใจกินพกไปทุกที่พกไปทุกซองหกใส่กระเป๋าช่างมันครับไอ้หกใส่กระเป๋าไอ้ที่พอกวาดมาได้ก็กวาดไอ้กวาดไม่ได้ก็ลิ้นเลียเอา เสียดายคอลลาเจน หกใส่กระเป๋าลิ้นเลียเอาแล้วเอากระเป๋าไปซักครับคือแม่มันแพงอ่ะต้นทุนอ่ะตอนนั้นมันไม่มีตังค์กินอ่ะใช่ไหมแล้วก็จัดไปครับอยากสำเร็จก็กินไปนะ ก็อันไหนก็พอผสมน้ำกินได้ก็กินครับก็ ก็อ่าเริ่มกินไปเริ่มเห็นผลใช่ไหมเริ่มเห็นผลอ่านี่ครับเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นครับ <laughs> งานลิ้นก็มาใช่ครับคือมันเสียดายจริงๆนะเพราะคอลลาเจนมันดีแบบนี้ครับอ่ะแล้วก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับทีนี้อ่ะเริ่มอ่าเพิ่มเริ่มทักมากขึ้นแล้วคอลลาเจนก็กินเอ่อเพอร์เฟกก็กินครับเริ่มกินแล้วก็เซตเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิมันมีจริงๆนะท่าน มันช่วยได้จริงๆแล้วก็ ข้อดีของอุตสาหกรรมขายตรงนะผมบอกเลยนะครับผมพูดตรงๆนะเพราะเฮียพูดชื่อขายตรงนะ ข้อดีของอุตสาหกรรมขายตรงนะ มันมีข้อเดียวเลยนะที่แบบมันประทับใจผมมากเลยมันบังคับให้เราต้องดูดี มันบังคับให้เราต้องสวยหล่อมันบังคับให้เราต้อง ต้องเป็นคนที่ smart อ่ะเป็นคนที่มองไปแล้ว เหมือนเพื่อนทักอ่ะต้อมเวลาทำอะไรมึงไม่ได้เลยวะไปไปงานเลี้ยงไปไปงานแต่งเพื่อนล่าสุดเนี่ยต้อมเวลาทำอะไรมึงไม่ได้เลยอ่ะ นี่เวลาเนี่ยสิบกว่าปีไม่ได้เจอกันนะเวลาทำอะไรมึงไม่ได้เลยเนาะเนี่ยเออว่ะแค่นี้เราก็รู้สึกรู้สึกดีแล้วนะเพราะว่าอะไรมันบังคับให้เราดูดีแหมท่านจะเอาสิวเป็นห้าหกเม็ดออกไปคอลออกไปสปอนเซอร์ลูกค้าเหรอท่านจะเอาสุขภาพไม่ดีไปไปบอกลูกค้าไม่ครับมันเป็นการบังคับตัวเองในตัวแล้วถ้าเป็นธุรกิจอื่นนะท่านนะผมชอบย้ำคำนี้ว่าพี่ตองพูดผมบ่อยๆเลยนะ ถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมอื่นน่ะท่านต้องแบบท่านต้องเจียดเงินนะครับเพื่อมาดูแลตัวเอง แต่ถ้าเป็นธุรกิจเนี้ย มากิพลัสคอลลาเจนหรือเสริมอาหารหรือของที่ท่านใช้ที่บ้านน่ะมันเป็นการลงทุน ถ้าเป็นธุรกิจอื่นท่านต้องลงทุนกับอะไร หม้อปลาแดก <laughs> หม้อจะปลาแดกแล้วปลาอะไรคนอีสานหม้อปลาร้าไหใช่ไหมครับไอไอหม้อต้มอะไรใช่ไหมฮะกระทะพวกนี้ใช่ไหมฮะคือรถเครื่องจักรหรือแม้แต่แบบที่ดินหรือแบบปูนอิฐหินปูนทรายใช่ไหมนั่นคือท่านที่ต้องลงทุนใช่ไหมแต่ธุรกิจเราสิ่งที่ท่านต้องลงทุนก็คือเนี่ยคอลลาเจนเนี่ย สิ่งที่ท่านกินได้เลยและเห็นผลกับผิวท่านได้เลย แต่ธุรกิจอื่นที่ท่านลงทุนกับอย่างเพื่อนผมธุรกิจอะไรอะธุรกิจอ่าอ่าจักรกลพวกเนี้ยธุรกิจเกษตรพวกนี้สิ่งที่เขาลงทุนคือเครื่องจักรนะฮะเครื่องจักรคือรถแบ็คโฮใช่ไหมรถสิบล้อใช่ไหมโอ้ลงทุนไม่ต่ำกว่าสิบสิบล้านแล้วถ้าเกิดเลิกธุรกิจขึ้นมาต้องไล่ขายกันอีกใช่ไหมมันต้องแบบจ่ายลูกน้องอะไรแต่ธุรกิจของท่านคืออะไรฮะคอลลาเจนถ้าแบบไม่ทำขึ้นมาทำไงอ่ะอ๋อก็กินคอลลาเจนสิครับกินให้มันหล่อครับกินให้มันหล่อดูดีๆอยู่ดีๆกินให้หล่อเสร็จแล้วอ้าวว่าจะเลิกธุรกิจอยู่ดีๆอ้าวหล่อเพื่อนทักซะงั้นน่ะเพื่อนทักว่าหล่ออ้าวทำอะไรขายอะไรอ้าวกลับมาทำธุรกิจต่อซะงั้นคือ มันมันมันเป็นการลงทุนธุรกิจที่มันคุ้มอะเพราะท่านก็ได้ธุรกิจอะอ้าวกินต่อครับกินคอลลาเจนครับอ่ากินต่อเดือนที่สามเดือนที่สี่พอเข้าเดือนที่สี่แล้วโอ้ผิวมันเริ่มใสขึ้นท่านเห็นไหมคอลลาเจนยังเป็นซองอยู่นะฮะยังเป็นซองใหญ่อยู่ยังไม่ซองเล็กนะผมก็ซัดกับก๋วยเตี๋ยวทุกวันทุกมื้อเลยฮะเพอร์เฟกด้วยตอนนั้นนะฮะ กินกับก๋วยเตี๋ยวเพราะอะไรชอบกินก๋วยเตี๋ยวไม่ชอบกินข้าวครับข้าวกินเยอะแล้วชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็ซัดกับก๋วยเตี๋ยวครับเทลงไปเทลงไปเทลงไปครับ เทลงไปคือแต่ไม่ได้เทแบบนั้นนะเทต้องตวงนะเพราะเงินยังไม่เยอะครับก็เทลงมาผิวเริ่มดีขึ้นผิวเริ่มใสขึ้นเพราะว่ามันมีงานวิจัยเลยนะคือหลังจากกินคอลลาเจนเสร็จแล้วตัดเอาผิวที่เดิมอ่ะชิ้นเนื้อผิวที่เดิมครับไปตรวจอ๋อคอลลาเจนมันเพิ่มได้จริงนะ มันพูดทุกอย่างที่ผมพูดมาไม่ได้บิ้วให้สนุกนะครับไม่ใช่ทุกอย่างที่พูดมันมีงานวิจัยรองรับครับพูดว่าดีขนาดไหนให้ตายถ้าไม่มีงานวิจัยรองรับมันก็พูดปากเปล่าอ่ะท่านบิ้วเอาสนุกเฉยๆอ่ะแต่ท่านไปตามอ่านงานวิจัยคอลลาเจนเราได้เลยนะอ่ะจนสุดท้ายอ้าวผิวเราใสขึ้นผิวเราดีขึ้นครับน้ำในผิวมากขึ้นครับกรดไฮยาลูโรนิกใต้ผิวเสมือนตุ่มกักเก็บน้ำใต้ผิวมันมีตุ่มเก็บน้ำครับใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นมันทำให้น้ำวิ่งในผิวเราเยอะขึ้นใช่ไหมก็ดีขึ้นนะมันก็สนุกอ่ะทีนี้พอเราแนะนำโอ้โหเวลาไปแนะนำที่ไหนเออ พี่ก็รู้แหละว่าสินค้ามันดีดูหน้าน้องพี่ก็รู้แล้วแบบนี้ครับเออว่ะเฮ้ยภูมิใจเว้ยไม่เสียแรงที่กินคอลลาเจนมานานแบบนี้ครับคือแค่นี้ก็ก็สนุกแล้วอะธุรกิจนะครับมีคนชมว่าผิวเราดีเออ มึงดูมันดิคอลลาเจนที่มันขายอ่ะมึงดูแล้วกันมึงดูผิวมันก็ได้ว่าดีไม่ดีอ่ะมึงดูผิวคนขายก็รู้เออผิวน้องละเอียดดีเนาะผิวน้องดูใสดีเนาะนี่ครับนี่ไปทำอะไรมาศัลยกรรมอะไรมาโอ้ยพี่ศัลยกรรม ศัลยกรรมนะครับ ก็ศัลยกรรมที่อยากทำมีอยู่อย่างเดียวคือศัลยกรรมลูกตาครับตอนนี้เพราะว่าตาสั้นครับ <laughs> อยากไม่อยากใส่แว่นแล้วครับ ไปไหนมาไหนนี่โอ้ลำบากมากเลยใส่แมสนี่ฝ้าขึ้นเต็มแว่นเลยครับลำบากมากเลยที่อยากทำก็มีอยู่อย่างเดียวแต่ยังไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรเลยครับในชีวิตนี้เนี่ยก็บอกได้ตรงๆเลยนะฮะหน้าเดิมก็ก็พัฒนามากขึ้นครับ ก็กินใส่อะไรอ่ะกินใส่กาแฟเย็นมั่งกาแฟเย็นนี่ก็อ๋อชีวิตอาจจะลำบากนิดนึงนะเพราะละลายยากนิดนึงครับก็ใส่ของอุ่นๆนิดนึงนะหรือใส่เนาะน้ำห้องอุณหภูมิปกติครับเพราะว่าถ้าใส่ของเย็นก็ลำบากหน่อยแต่ก็พยายามกินให้หมดนะครับกินให้หมดหมายถึงไม่ใช่กินน้ำให้หมดนะฮะกินน้ำแข็งให้หมดด้วยนะครับ <laughs> เพราะถ้าใส่ของเย็นว่ามันละลายติดตามน้ำแข็งเสียดายคอลลาเจนนะฮะอ่ะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวด้วยนะครับก็ แฟนกับผมนี่ก็น้องน้ำตาลสมัยก่อนเป็นแฟนกันนะเนาะก็ก็กินกินคอลลาเจนด้วยกันนี่แหละครับก็จัดงบประมาณมาสองกล่องสามกล่องก็แบ่งกันกินครับตอนนั้นไม่มีตังค์อ่ะเราก็ทำงานแล้วก็มีรายได้น้อยไปด้วยก็แบ่งกันกินอ่ะเธอเอาไปซองนึงนะเราเอาใส่ไปซองนึงนะครับก็แบ่งกันกินเขาก็สิวเยอะนะสมัยนู้นเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ทำหน้ากับคุณหมอมาเยอะครับเป็นคนประเภทดีอ่ะมีสิวนิดนึงก็ไม่ได้ต้องไปฉีดสิวแบบนี้ครับหน้าก็ไปใช้อะไรมาบ้างเยอะแยะสิวขึ้นกระจุยกระจายพอสิวขึ้นแล้วเกิดสิวเกิดสิวเสร็จแล้วก็เป็นสิวอักเสบสิวอักเสบเสร็จแล้วก็เกิดรอยแบบนี้ครับแล้วก็ทำอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเป็นพยาบาล ไอ ซี ยู ครับอยู่โรงพยาบาลอ่าโรงพยาบาลตึ๊ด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 อ่าโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับจะไปปิดทำไมฮะเป็นคนที่นอนน้อยเนาะนอนไม่ตรงเวลาครับสำหรับเพื่อนๆเราที่นอนน้อยนอนไม่ตรงเวลาสามารถแนะนำได้นะพี่ๆนะอาการที่ผมเคยสังเกตนะฮะคนที่นอนน้อยนอนไม่ตรงเวลาจะมาคล้ายๆกันเลยนะหนึ่งคือนอนน้อยนอนน้อยจะเกิดอะไรนอนน้อยจะง่วงนอนนอนน้อยจะง่วงนอนก็ใช่เปล่าวะอะไรเนี่ยจะมากวนทำไมในห้องนี้นอนน้อยนอนไม่พอครับสิ่งหนึ่งจะเกิดคือว่า ผิวเขาจะเริ่มแห้งนะ จะบำรุงยังไงเพราะว่ามันมันไม่โอเคอ่ะผิวจะเริ่มแห้งผิวเริ่มแห้งจะเริ่มมีริ้วรอยผิวเริ่มแห้งมีริ้วรอยแล้วก็ทาแป้งอะไรก็ไม่ติดสักพักหนึ่งภูมิแพ้ก็จะตามมาสำหรับคนที่นอนน้อยครับนอนน้อยแต่นอนนะนอนนะแต่ไม่นอนเวลาเดิมก็มีปัญหานะครับท่าน นอนนะแต่ไม่นอนเวลาเดิมก็มีปัญหาเพราะการนอนตามเวลาเดิมมันสำคัญมากครับร่างกายมันจะจดจำสังเกตง่ายๆสิถ้าท่านกินข้าวตอนเช้ากินข้าวตอนเช้ากินข้าวตอนเช้ามาเดือนหนึ่งแล้วสักวันหนึ่งไม่กินข้าวตอนเช้าหิวแล้วครับกระเพาะมาแล้วแต่ถ้าเกิดท่านไม่กินข้าวตอนเช้ามาสักเดือนหนึ่งนะครับ ท่านจะไม่หิวแล้วเพราะน้ำย่อยมันรู้แล้วว่าท่านไม่กินตอนเช้า ดังนั้นการนอนให้ตรงเวลามันคือสำคัญมากขออนุญาต <coughs> ไอนะครับ พูดเยอะไปแล้วนะฮะอ่ะทีนี้ครับ น้ำตาลนี่ก็เลยทำให้ผิวแห้งครับผิวแห้งทาแป้งไม่ค่อยติดเริ่มมีริ้วรอยมาบ้างแล้วเพราะว่าอะไรการนอนน้อยมีผลมากนะครับการนอนไม่ตรงมีผลมากอ่ะก็ยังไงก็แบ่งกันกินครับอ่าคอลลาเจนอ่าเธอไปกล่องนึงนะเราไปกล่องนึงนะหรือวันไหนเราอยู่ด้วยกันก็อ่ากินคอลลาเจนส่วนกลางแบบนี้ครับส่วนกลางหมายถึงว่ามันมีส่วนกลางอยู่ก่อนก็เหมือนกันเขาก็กินแบบนี้ครับแต่ผู้หญิงเขาจะกินข้าวไม่หมดใช่ไหม กินข้าวไม่หมดเขาก็จะไม่ใส่ในไอ้นั่นแหละ ไม่ใส่ในซุปนั่นแหละครับเขาก็จะใส่ในกาแฟเขาจะใส่ไม่เขาไม่กินกาแฟโทษทีเขาจะใส่ในน้ำเปล่าเพราะว่าเขากินแบรนด์ซุปไก่สกัดได้ก็กลิ่นได้สบายมันมีกลิ่นก็กินได้สบายนิดหน่อย แล้วก็เขาก็อาจจะกินในน้ำส้มเขาแบบนี้ครับหรือแม้แต่ชาแบบนี้ที่ผู้หญิงเขากินนะเนาะเขากินน้ำเต้าหู้อ่านี่ก็กินได้ครับเขาก็ดีขึ้นดูสวยขึ้นดูดีขึ้นทุกวันนี้ครับก็ต้องยอมรับเลยนะสองคนเนี่ย ไม่เคยผ่าตัดอะไรเลยครับไม่เคยผ่าตัดศัลยกรรมอะไรใดๆมาก่อนเลยในชีวิตครับผิวดีขึ้นผิวสวยขึ้นน้องน้ำตาลครับสังเกตดูที่ปากเขาได้ตอนเด็กมัธยมเขาอุบัติเหตุครับรถเขารถชนอุบัติเหตุเนี้ยปากเขาก็จะปากเขาจะมีรอยนิดนึงเพราะว่าปากแตกตอนนู้นครับไม่เคยไปทำศัลยกรรมอะไรใดๆมาทั้งสองผัวเมียครับก็ เพราะดีขึ้นเพราะสินค้าจากที่นี่เลยสินค้าแต่ใช่ว่าแต่ใช่ว่าท่านจะต้องแอนตี้การศัลยกรรมเป็นคนละพวกกับคนทำศัลยกรรมนะไม่ครับไม่ใช่ท่านต้องเป็นเพื่อนเขาท่านต้องฟังเพราะว่าคนที่ทำศัลยกรรมเขาก็ทำและเขาต้องบำรุงเพิ่มครับคือเขาอยากสวยเขาถึงไปทำมาไงฮะเขาอยากดูดีเขาถึงไปทำมาดังนั้นท่านต้องเป็นเพื่อนเขาและท่านจะต้องคอยแนะนำสินค้าเพื่อบำรุงเขาต่อเพราะว่าชัดเจนแล้วไงเขาทำศัลยกรรมเขาอยากดูดีไงเขาอยากสวยไงท่านก็ต้องแนะนำสินค้าเพิ่มเขาสิเพราะทำศัลยกรรมเสร็จแล้วมันไม่จบมันต้องบำรุงต่อไงครับอย่าเป็นคนละพวกนะต้องเป็นพวกเดียวกันครับทีนี้ <coughs> ทีนี้พอดูดีขึ้นใช่ไหมพอดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นดูใสขึ้นการแนะนำอะไรมันง่ายหมดแล้วครับการแนะนำอะไรมันดูดีหมดแล้วท่านค่อยๆทยอยเก็บพวกนี้ครับมันใช้เวลานะสามเดือนห้าเดือนคือระหว่างนี้ท่านก็แนะนำไปแนะนำไปผมชอบประโยคนึงของพี่ฟูนะพี่ฟูจันงามผู้ยิ้มครับเขาบอกตอนที่เขามาจากทำค่ายเดิมมาทำยูไลฟ์ใหม่ๆครับเพื่อนคนเดิมถามว่าเฮ้ยแล้วสินค้าใหม่เนี่ยแกใช้หรือยังแกใช้หรือยังโอ้ยังไม่ใช้นี่จะชวนมาใช้เป็นเพื่อนกันเนี่ยใช้พร้อมกันเนี่ยครับเออคำนี้ก็ตอบได้เหมือนกันนะคือคือสามารถตอบได้เหมือนกันเรายังผิวไม่ได้ดีเราเพิ่งเริ่มต้นแบบเนี้ยเราก็สามารถค่อยๆเริ่มกินได้คือแต่เราถ่ายคอลลาถ่าย before after ไว้หน่อยว่าเราเริ่มกินแบบนี้ครับ before อาจจะไม่ได้ต่างมากแค่ผิวเราดีขึ้นและความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันกินแล้วฉันรู้สึกว่าฉันลูบผิวแล้วขาฉันน่ะรู้สึกลื่นขึ้นแค่นี้นะท่านนะแค่นี้ท่านสามารถเอาไปเล่าได้แล้วแค่นี้ท่านสามารถเอาไปพูดได้แล้วท่านไม่ต้องรู้ทั้งหมดท่านไม่ต้องเปลี่ยนแบบหล่อเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนชั้นเปลี่ยนวรรณะนะท่านไม่ต้องทำแบบนั้นท่านถึงจะทำธุรกิจได้ไม่ต้อง แค่ท่านรู้สึกว่าเออว่ะรู้สึกว่าผมร่วงน้อยลงนะหลังกินคอลลาเจนแค่นี้นะแค่อันเดียวนะกินแล้วรู้สึกผมร่วงน้อยลงกินแล้วรู้สึกว่าเออตาดีขึ้นนะรู้สึกว่าแว่นเนี่ยหยิบหยิบน้อยลงนะสมัยก่อนก่อนจะอ่านหนังสือเนี่ยหยิบแว่นทุกวันเลยนะแต่ตอนนี้หยิบบ้างไม่หยิบบ้างนะแว่นเนี่ยรู้สึกว่าเออคอลลาเจนมันทำงานในม่านตาในอันนี้ได้จริงนะเออนั่นแหละแค่นั้นแหละท่านก็เอาไปเล่าต่อได้แล้วคอลลาเจนขายได้กระจุยแล้วไม่ต้องรู้ว่าโอ้ยงานวิจัยชั้นผิว SMAS คอลลาเจนชั้น SMAS กันนู่นนี่นั่นไม่ต้องนิดเดียวอันนิดเดียวเอาไปเล่าเลย โฟกัสเล่าอันนั้นอันเดียวครับ แค่นั้นแหละคนชอบความรู้สึกไม่ได้ชอบข้อมูลเยอะอะไรขนาดนั้น เออเหรอ หยิบแว่นน้อยลงเหรอ เหรอ ลูบขาแล้วผิวลื่นนะ เดี๋ยวสามีมาลูบขาฉันบ้างจะได้ผิวลื่นบ้างทุกวันนี้ผิวสาก แค่นี้นะ ท่านขายคอลลาเจนได้เซ็ตสามหมื่นแล้ว ง่ายๆเลยฮะ ง่ายๆเลย อ่ะ เพราะอะไรเนี่ย ผมก็เริ่มขายทีละสองกล่องแบบนี้ ตอนเริ่มกิน เริ่มขายได้ทีละสองกล่อง เออน้อง มันดีอ่ะน้อง เออพี่เนี่ยข้อมูลมันดีมากเลยพี่นะ เนี่ยพี่คอลลาเจนนะพี่มันมีงานวิจัยนู่นเนี่ย อ๋อเหรองานวิจัยนะน้อง อ่ะงั้นมาสองกล่อง แต่หลังๆนะฮะ แต่หลังๆนะครับ หลังๆนะ เริ่มเลยทีละสามสิบกล่อง ทีละเจ็ดสิบกล่อง มากสุดเคยขายอยู่เจ็ดสิบสองกล่องอ่ะ ลูกค้าครับ อ่ะมีโปรโมชั่นไหมน้องชุดมีพี่ เออ แล้วสินค้ามันดียังไง เฮ้ยพี่ ลองกินแล้วลูบขาดูพี่
มาแล้วจ้า
ครับ ใครครับ <laughs> เดี๋ยวนะฮะ
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ อย่าลืม อ่า ปิดไมค์ด้วยนะครับ อย่าลืมปิดไมค์ด้วยนะ ขออนุญาตครับ อ่า อย่าลืมด้วยนะครับ คือ แค่คำว่า แค่คำว่า กินแล้วผิวลื่นขึ้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวพี่จะให้สามีพี่ลูบขาดูแบบนี้ครับ เจ็ดสิบสอง กล่อง เขาก็ซื้อไปแล้วนะครับ เจ็ดสิบสอง กล่อง ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย แล้วเวลาพูดอะ พูดด้วยความรู้สึกสนุกอะครับ ท่านก็จะขายคอลลาเจนได้เยอะมาก เดี๋ยวไอ้ข้อมูลน่ะ มันตามทีหลัง ท่านจะเห็นประเภทคนที่อยากได้ข้อมูล เขาก็จะอยากได้แต่ข้อมูล ท่านก็ให้ข้อมูลไป แต่คนส่วนใหญ่อยากได้ตัวอย่าง before after กินแล้วอยากได้ความรู้สึกกันเนาะ อ่ะ พูดด้วยความรู้สึกเยอะๆนะครับ ทีนี้ <coughs> ผมพูดมาเยอะแล้ว อ่ะ ข้อมูลบ้างความรู้สึกไปแล้วนี่ครับ เรื่องความปลอดภัยท่านหาได้ใน Learning Studio ครับ เลยใน เอฟ เอ คิว ของมา ของ คอลลาเจน ครับ เรื่องความปลอดภัยพวกนี้หาได้ครับ หรือแม้แต่ว่าจริงไหมน้องที่บอกว่ากินคอลลาเจนแล้วมันสร้างผิวได้ สร้างคอลลาเจนใต้ผิวได้พี่ นี่เลยงานวิจัยมันเปรียบเสมือนการทำ Ulthera เลยนะพี่นะ Ulthera นี่คือว่าเหมือนยิงคลื่นไปกระแทกอ่ะ คลื่นไปกระแทกผิวอะพี่ คลื่นไปกระแทกผิวแล้วมันทำให้ผิวพี่มันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เอง แต่ว่าจะเห็นผลมากสุดก็คือ สาม เดือนย้อนหลังเลยนะ ระหว่างนี้คุณหมอก็ให้พี่ห้ามโดนแดด ห้ามดื่มแอลกอฮอล์แบบนี้ครับ ห้ามนอนดึกนะพี่ และต้องกินคอลลาเจนบำรุงได้ด้วยนะ Ulthera นี่คอร์สหนึ่งก็เป็น เป็นแสนๆเลยนะพี่ถ้าทำที่ดีๆ แล้วก็ไม่รับประกันด้วยนะ ว่าพี่ไปทำ Ulthera แล้วหน้าพี่จะดีขึ้น เพราะว่าเขาจะยกเคสเฉพาะคนที่กินแล้วดีใช่ไหม บางเคสเนี่ยที่ไปเจอมาเนี่ยคือรูขุมขนหลังกินน่ะแทนที่จะ เอ้ยไม่ใช่หลังกิน หลัง Ulthera รูขุมขนเท่าบ้านเลยหน้าพังเลย แล้วทำอะไรได้ก็ทำอะไรไม่ได้ทำทรีทเมนต์แค่บำรุงได้เท่านั้น คือไม่ใช่ว่าทุกคนที่ทำศัลยกรรมมาแล้วจะดีนะ บางคนก็หวยออกคือหน้าพังนะ ดังนั้นก็คือ อ้าว แทนที่จะไปลองทำศัลยกรรม ลองกินคอลลาเจนก่อนไหม เพราะว่าเนี่ยฮะ วันละสองซอง สองเดือนติดกันง่ายๆ คอร์สแปดกล่อง ท่านขายสิบกล่องอ่ะ เหมือนไปทำ Ulthera มาเลยนะครับ คอลลาเจนใต้ผิวเนี่ย งานวิจัยมาเลยเนี่ย เหมือนไปทำแน่นขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผิวนี่แน่นแค่ แค่แค่แปดสัปดาห์ครับสองซองเหมือนไปทำศัลยกรรมอัลเทอร่ามาเลยครับหรือแม้แต่โอ้ยเนี่ยหน้าพี่หน้าผากพี่นะน้องเอ้ยมีอะไรแนะนำไหมเนี่ยหน้าพี่รอยย่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะเอายังไงแล้วไม่รู้จะย่นยังไงแล้วครับยอมแล้วน้องเอ้ยมีอะไรแนะนำมาโอ้ยพี่ นี่เลยเนี่ยงานวิจัยเพิ่งมาพี่เนี่ยเพิ่งมาไม่ใช่เพิ่งมานะคือเพิ่งส่งรูปมาไม่ใช่เพิ่งมางานวิจัยนี่สองปีแล้วนะเพิ่งส่งรูปมางานวิจัยเนี่ยพี่เนี่ยล่าสุดเลยพี่เนี่ยหน้าผากพี่นะพี่ดูนะเขียวๆนี่คือริ้วนะพี่นะเนี่ยเขียวๆริ้วๆพี่เห็นไหมข้างบนไม่มีริ้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งแปดสัปดาห์พี่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คนกินเนี่ยบอกเลยว่าผิวฟูขึ้นพี่เหมือนคล้ายๆการไปทำโบท็อกเติมฟิลเลอร์เลยนะพี่พี่กินนะพี่นะพี่กินนะพี่นะพี่กินเลยนะวันละสองซองต่อกันสองเดือนนะพี่มันจะตกอยู่เดือนละสี่กล่องนะพี่นะมาตกเดือนละสี่กล่องแปด แปดกล่องพี่พี่ซื้อเซ็ตหมื่นนี้ไปรับรองนะพี่นะตามงานวิจัยผมไม่ได้โม้นะพี่นะผมไม่ใช่สมรักคำสิงผมไม่ได้โม้นะฮะตามงานวิจัยนะพี่กินไปเลยฮะแปดกล่องครับพี่จะเห็นเลยว่าพี่มีพี่มีวินัยกินเลยนะเช้ากินกับกาแฟบ่ายกินกับกาแฟนะพี่นะหรือกินกับน้ำอะไรก็ได้หรือกินกับอะไรก็ได้พี่หน้าพี่จะตึงแบบนี้เลยเหรอน้องเหรอเอามาจัดมาแบบนี้ครับมากกว่านั้นนะโอ้ย <coughs> คอเข่าพี่ก๊อกแก๊บน้องทำไงง่ายเลยครับพี่นี่ครับพี่นะ งานวิจัยพี่ผมไม่ได้โม้นะผมไม่ใช่สมรักนะ พี่ดูนะงานวิจัยสามเดือนนะพี่นะคอลลาเจนน่ะมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นคอลลาเจนคล้ายผิวคล้ายชนิดที่หนึ่งอะพี่ที่มันทำงานกับเข่าพี่อะมันจะไปเติมน้ำในข้อเข่าอะมันจะเติมกรดอะมิโนมันทำให้จอยพี่ดีขึ้นรู้สึกปวดข้อก๊อบแก๊บมาดีขึ้นพี่สามเดือนพี่รู้สึกเลยแต่ถ้ากินวันละสองซองนะพี่นะแล้วแต่คนด้วยนะผมเคยเห็นเร็วสุดสองสัปดาห์เริ่มข้อเข่านี่เริ่มดีขึ้นแล้วนะแต่สองสัปดาห์พี่จะได้อะไรก่อนรู้ไหมเพราะว่ามันจะไปที่ผิวก่อนเพราะคอลลาเจน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ผิวพี่มันจะวิ่งไปผิวไปก่อนคนจะทักผิวพี่ดีขึ้นก่อนแล้วข้อเข่าจะตามมาอีก สองถึงสาม สัปดาห์พี่พี่ตั้งใจกินนะแล้วมันจะดีขึ้นครับอ่ะแล้ววันนี้ฮะผมจะหมดเวลาแล้วนะฮะผมจะหมดเวลาแล้วก็เกี่ยว เอ่อเอ่อหลายคนบอกว่าเกี่ยวอะไรกับสมรักครับเอาไม่เกี่ยวนะครับสมรักไม่ได้โม้ฮะอ่าสมรักคำสิงแค่นั้นนะไม่เกี่ยวครับแค่นั้นผมพูดให้สนุกเฉยๆอ่ะทีนี้ก่อนจะจบไปอีกหนึ่งนาทีนี่ครับอ่ะชุดโปรโมชั่นมันทำงานกับท่านยังไงครับล่าสุดวันที่ยี่สิบห้าเราหมดโปรโมชั่นของคนใหม่อ่ะของคนเดิมไปแล้วใช่ไหมทีนี้โปรโมชั่นสำหรับคนใหม่เท่านั้นลูกค้าอยากได้ทำยังไงอ่ะ ง่ายมากเลยท่านเพิ่งคิดออกเมื่อเช้านี้เองครับพอดีลูกค้าหนึ่งท่านครับเขาทักมาถามฮะคุณต้อม มีโปรไหมตีสอง ตีสองตีสองท่านว่าจะมีโปรไหมล่ะแหมตีสอง <laughs> แหมอยากจะตีจริงๆเลยลูกค้าเนี่ยแต่ว่าเนี่ยลูกค้าตีไม่ได้ท่องไว้ในใจครับลูกค้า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 นะฮะท่องไว้ในใจลูกค้าครับทำไงอยากได้เซ็ตสามหมื่นนะคุณต้อมมีโปรไหม มีก่อนเลยครับท่านต้องมีก่อนเลยพี่มีแต่พี่ต้องหาคนสมัครมาคนหนึ่งนะมีญาติพี่น้องไหมพี่ไหมมีญาติพี่น้องไหมมีสามีไหมพี่มีอ่าป้าไหมมีแม่ไหมพี่ ทีเนี้ยพี่นะพี่ซื้อเซตสามหมื่นไปเหมือนเดิมนะแต่ใบเสร็จจะไม่ใช่ชื่อพี่นะจะเป็นชื่อญาติพี่น้องพี่แต่ได้เงินเหมือนเดิมนะพี่นะหาคนมาสมัครพี่คนนึงแล้วก็บัตรประชาชนกับอ่าบัตรประชาชนไม่ต้องแค่พิมพ์แล้วก็อ่าอ่าอ่าเงินคืนที่บัญชีแล้วพี่รู้ไหมพี่รู้ไหมพี่รู้ไหมพี่นะได้ของฟรีด้วยนะ ห้าพัน บาทฟรียังไงน้องต้อมเนี่ยพี่ซื้อของเลย ห้าพัน บาทและพี่จะได้เงินคืน ห้าพัน บาทเหมือนพี่ได้เงินคืนห้าเหมือนพี่ได้ของ ห้าพัน บาทเลยทำยังไงอ่ะอ้าวแม่พี่ซื้อคอลลาเจนเซ็ต สามหมื่น ใช่ไหมตัวพี่เองอ่ะก็ซื้อสินค้าครับให้ครบ ห้าพัน บาทมีห้าสิบคะแนนแล้วพี่จะได้เงิน ห้าพัน บาทฟรีเหมือนเหมือนพี่อ่ะซื้อคอลลาเจนและได้อีก ห้าพัน บาทที่เป็นของฟรีเลยอ่ะท่านทันไหมทันไหมทันไหมเพราะอะไรเซตนี้ครับคนแนะนำจะได้ ห้าพัน บาทใช่ไหมก็ให้ตัวเขานั่นแหละซื้อเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งแนะนำไปเลยโอเคคุณต้อมพี่เอาตามนี้ครับแทนที่ท่านจะได้ยอด สามหมื่น ท่านได้เป็น สามหมื่นห้าพัน แทนที่จะได้ท่านจะได้สามร้อยห้าสิบคะแนนสามร้อยคะแนนท่านก็ได้สามร้อยห้าสิบคะแนนครับนี่ผมรักเลยนะรักโปรนี้เลยนะตอนนี้ครับเพราะเมื่อเช้าผมเพิ่งแนะนำไปเมื่อเช้านี้เองครับคุณต้อมพี่ไม่มีเวลาอ่านไลน์เลยยุ่งมากยังทันไหมตอบคำแรกครับทันครับพี่ทันอยู่แล้วฮะอ่ะแต่ว่าใบเสร็จจะไม่ใช่ชื่อพี่นะพี่หาคนมาสมัครคนหนึ่งนะ แล้ว ตัวพี่เอง มีมีอีก ห้าพัน บาทตัวพี่เองซื้อ ห้าพัน บาทนะแล้ว ห้าพัน บาทจะคืนในวันที่สิบห้าเดือนต่อไปเห็นไหมครับแทนที่เราจะได้ยอดแค่ สามหมื่น กลับได้ สามหมื่นห้าพัน เพราะโปรโมชั่นสนับสนุนมาแบบนี้ครับแนะนำเลยครับแนะนำแบบนี้ครับแทนที่จะได้หกร้อยสองชุดใช่ไหมก็จะได้เจ็ดร้อยคะแนนแทนนะครับ เช้านี้ครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กับสิทธิประโยชน์ที่ผมแนะนำไปนะครับเพราะว่า ห้าพัน บาทได้เต็มๆนะครับเหมือนได้ของฟรีอีก ห้าพัน บาทเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมไม่ได้โม้นะครับทุกอย่างนี้ผมเกิดจากประสบการณ์จริงนะครับและเมื่อเช้าก็เพิ่งแนะนำไปอีกเซต สามหมื่น แล้วก็ได้มา สามหมื่นห้าพัน แทนนะครับโปรเดียวมองได้หลายมุมถูกต้องครับอยู่ที่ว่าเราจะ apply มันยังไงนะฮะลูกค้าอยากได้อยากได้โปรเราก็จัดโปรให้ครับเพียงแค่ใบเสร็จไม่ใช่ชื่อเขาเท่านั้นเองชื่อเขา ห้าพัน บาทชื่อสมาชิกใหม่อีก สามหมื่น บาทเท่านั้นเองแต่สิทธิประโยชน์ได้เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะครับเช้านี้หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับผมต้อมนะครับเรืออากาศตรี